อึบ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  ได้ย่อบ่ย่อขึ้นบ่ ปล่อยเนาะ อ๋อมีมีปวกเนาะ
โดย
มีปวก
โพ่นปวกเด่น
โพนปวกเลยคือว่าเนี่ยอยู่หลายปีเลย โอ้ครับนี่ เอาไปใช้ คุณบ่ เขาเจ้าว่าคำว่านั่นนี่ เฮาสีนั่นน่ะ ชื่อเกลือมาได้แช่น้ำ หาหดตามมันนี่ มันจังบ่นะ เกิดไป กับทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเพียงเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ยังอยู่กับพ่อจ่อยคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ากำลัง สิเอาเสาลงใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ลงใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ก็ม้างลงแล้วก็ต้องอ่าวางแผนอ่าว่าสิเอาขึ้นมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมไม้เฮ็ดแบบกระทัดรัดไม้พี่น้องเนาะ ไม้เส้นไม้หยังตัวใดมันยังอยู่ ตัวใดมันอันนั้นเพิ่นก็สิเลือกไว้ ตอนนี้ ตัวตัวเก่าอันนี้นะพี่น้อง เป็นไม้ตัวเก่าเนาะ เป็นไม้ตัวเก่าคือว่า นั่นเลยพี่น้องเนาะ คือว่าตัวใดมันดีก็ดีได้พี่น้องแบบนี้นั่น ดีเบิดแบบนี้ปาดหันออกนี่ ปาดหันออกมาพี่มันปวกมันกินบ่ได้อยู่แล้วชุกหัวมันเข่ามันก็ยังบ่เข่าอยู่แล้วตัวนี้ ยังขักอยู่ ก็ปาดบางมันเสียออก ตัวใดมัน คักกะคักพี่น้องเนาะ คือ อืม แข็งบ่พ่อจ่อย อ๋อ ปกปกฟังเสียงกันเนาะเป็นตาย้าน มันอยู่โพนนู่นเลยตัวนี้ เป็นโพนเนาะ ขุดถึงพื้นเนี่ยหรอวะตัวนี้ มีแต่สุกล่มลงทางนั้นแล้วก็ได้ได้ คือเอาตัวนี้ลงก้อนจังขุดตัวน่ะ พ่อจ่อย อย่ามันล่มทับนี่ เฮ้ยสุกไปทางปู ไปมาสุกนำกันออกเด้อหมด ยันพงใจ ฮะยันพงใจไป สุกมามันถึกตัวนั้น อึบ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  ได้ย่อบ่ย่อขึ้นบ่ ปล่อยเนาะ อ๋อมีมีปวกเนาะ
โดยโดย
มีปวก
โพ้นพวกเด่น
โคนปวกเลยคือว่าเนี่ยอยู่หลายปีเลย อืมครับนี่ เอาไปใช้ คุณบ่ เขาเจ้าว่าคำว่านั่นนี่ เฮาสีนั่นน่ะ ชื่อเกลือมาได้แช่น้ำ หาหดตามมันนี่
โดย
จังบ่นะ เกิดไป
ดินแข็งเนาะ
โอ้ลมมาดิ
แข็งว่าพอใจ
ลมโอ้จนนั่น บ่อยากอยู่
หินก็หิน หินก็หิน เจอหินอะไรเนาะ
เพราะแต่เพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็สิคิดว่าเลือกใช้บอลที่มันสูงขนาดเนาะ บอลมีโพนมีหยังบอลมันสูง ยามยามฝนมันจังบ่เปื้อนหั่นแหละเพิ่นก็
เสานี่ยังดีอยู่เด้นี่เนาะ
โดย
นี่เสาไม่แก่น
เราไม่จิกกันเลย
ไม่จิกบ่
โดยโดยโดย
โอ้
ชาวเมจิกไม่แก้นได้ได้นี่นะ
ไม่จิกไม่แดงทนเด้อ ทนแดดทนฝน ไม่แก่นซัก ตึบ ตึบตึบมีหากไม่คามอีกเนาะ
โดย
หลายปีเลย
หลายปีได้เตียง
จัก จักปีแล้วปลูกนี่ ฮอดบ่สิบปี
กลัวอะไร
กว่าสิบปี
หัว
โดย
อ๋อตัว
คิดเบิ่งว่า เขาเอ้ยหมดจะว่าเกิดอยู่นี่ประจักษ์
แม่
ก็เกิดใหญ่อยู่นี่
ห่านว่ามันสิเว้าว่าช่างสิบปี เนาะ
โดย
เช่นว่าเฮือนหลังนี่น่ะตั้งแต่พ่อกับแม่แบบว่ามาสร้างครอบครัวอยู่ก็คือเฮือนก็อยู่นี่เถียงก็อยู่นี่
อ๋อแบบว่าตอนย้ายมาแต่บ้านอื่นมาอยู่นี่เลย
แสดงว่าหลายปีแล้วเนาะ
อืม หลายปี
สี่ห้าสิบปีแล้ว
ประมาณห้าสิบปลายนะ
ไม่นี่คือว่าทนขนาดไหนนี่
เพราะว่าเอื้อยน้องเจ็ดคนเนาะมาใหญ่อยู่นี่เบิดทุกคนเลย
โอ้พี่น้อง
อืม
แล้วก็ลูกหลานก็มาใหญ่อยู่นี่เฮือนหลังนี่
เจ็ดคน มากันมาใหญ่ที่นี่ไปเลย
โดยโดย
ถือว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนเข้า พี่น้องเนาะ
โอ้ยลมมาดินี่
มาอยู่นี่
ลมแห้งอะดีพี่น้องไอ้ปะกล้องเฮาบ่ได้ลมพัด ลมพัดอู้อู้อยู่
มาซอยกันเนาะ เราทางเรื่อยเพิ่นก็ได้ มาเก็บปูเนี่ยนี่ละ ตอกกระจาด เก่าพี่น้องเลยเนาะเนี่ยช่วยกัน
หาแนวปิดลมก่อน
อย่างอย่างนะ สุดเตาถ่านเพิ่นกับผู้พี่น้องเลยมีแต่ไม้ใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยผู้ อ๋อติดตก ไม้ใหญ่เตาถ่าน ตุ๊บตุ๊บ เลิกเติบได้เนาะพ่อจ้อยเนาะ ยังเลิกบ่ ก็ก็แต่ละแต่ละเสากับเป็นบางเสาเนาะบางเสาก็เลิกบางเสาก็บ่เลิกปานใด
ห้าสิบเซนเลย
ห้าสิบเซน
เลย
อ๋อ
เส้นเลย
เป็นไม้แบบ มีแต่ไม้เนื้อๆเลยมีแต่ไม้แกนเบิด แกนเบิดเลยตัวนี้ โอ้มีแต่ไม้คักๆไม้นี่ ขนาดฝังดินไว้ประมาณห้าสิบปี ก็ยังช่ำเก่าเข้ามาไม้แกนเนาะ แบบพังแบบนั่น พวกตัวนี้พวกพวกขาว พวกขาวพวกตรงบางอันก็ใช้บ่ได้เพราะว่าพวก
มานี่
มันอาจจะถ้าเฮาตัดบ่วิดนี่มันอาจจะมีปวกติด
ใหญ่บ่ เนาะ จำเก่าบ่
จะมีปวกมีหยังติดเลย
รุ่นเก่าอยู่เนาะ ดามไม้นั่นแหละเนาะ ไม้บ่พอ คือเป็นขาวเป็นค้าง ยังอะไรพี่น้องเอ้ยยังมันบ่พอ แต่ว่าสิได้ตัดอีกบ่เสานี่
เดี๋ยวตัด
ตัดเนาะ ตัดออกอีก
ความสูงนี่สิเอาส่ำ
โอ้เอาซ้ำหลังนั้นความสูง
โดย โดย
โอ้จะถือว่าบ่สูงปานใดเด้อซั่นน่ะเนาะ
กำเลยเด้อเนาะ
แม่นนี่พี่น้องเด้อ
พื้นน่ะเนาะสิเอาส่ำนั้นน่ะนะ
อืม
เพราะว่าอันนี้พื้นสูงนะสูงกว่าตัวนั้น
ขึ้นสูงสูง
สูงเลยเนาะ
อึ๊บ อึ๊บสองเฮง
ได้บ่ แข็งดีเนาะ
ได้บ่จอย
หากหากมาขามจนไปทั่ว
วางได้บ่
โย่สิแบกไปเลยบ่อน
อ๋อตัว เออในนี่มันมันนั่นเนาะ มันดอกเนาะ
โดย
เปื่อยเนาะ
เปื่อย
เดี๋ยวคือ
เปื่อย
เกินเกิน แข็งแข็งบ่บ่ใช่
โอเค
แข็งพี่น้องเอ้ย
เพราะมันขุดมันขุดยากนะมีห้าง
แข็งตาม
ห้ามขามชอชอไปทางนั้นก็ ร้อนนะ คำมันเสียมเปนั่นแห้งคุ้นหอดบ่ได้
ยัง สมอง
คอนตี้กับโตโตงัดตะปูกับบ่มีบ่
นี่อยู่อันหนึ่ง
อ๋อ
ที่ใครล่ะ ไปดิ
ต้องอันเอาโตงัดตะปกตะปูนำไปงัดออก เมื่อไป เฮ็ดต่ำลงกว่าเก่าบัดนี้แบบว่าเข้ากระด้างบ่ได้นะเนาะ
ดู เฮ็ดเว็บเขาตารางบ่ได้นะ
แต่ก็เฮ็ดอยู่บริเวณเก่านี่บ่
โดยโดย
อ๋อ อยู่แบบบริเวณเก่านี่เนาะ
โดย
อืม มีแต่ปวกยามพื้นที่กะ ผู้ใดร้านใครรอกผู้ใดร้านโหยใส่คุม ผู้ใดร้านโหยใส่คุมเสาเขาขุดคุมนะครับเอาอันผู้ใดร้านใส่ <coughs> มันจังบ่ขึ้น
เป็นหลอดเนาะเสียงเลย
นั่นบ่ แข็งแฮง มันชับหางใหม่เลยชับหางใหม่แล้วมันจุบมัน
เสียมเกือบบ่ทน เป็นเสียมยูโป้นะยังทน ทำอะไร
ยกโป้บ่ดุล
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เออ
เป็นอยู่ปวก
อันนี้
คำยก
ถ้าบ่แม่นยูโป้นี่บ่ทนจังได๋นี่
คำเสียมยกโป้นะมันคักโลดบ่ พอสุกแล้วล่มทับพอจอยได้
บ่ ทำน้องอัน
คุยเบิ่งวะ
ก็ตีจังซี่ ลองเบิ่งก็ได้ โอ้พอจ่อย
ปานนี้
แต่ตัวน้อยนี่ก็ยัง หาสีนะ อ๋อติดต่อ พ่อจ้อยขุดจนวุบจบกันได้ ใส่แห้งทีเล็กนี้นี่เนาะพ่อจ้อย
มื้อนี้คือว่ามั่งไว้ก่อนพี่น้อง มั่งไว้
มือมือสิพกนี่ยังยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
รออุปกรณ์ครบแม่นบ่
เราทีมงานมาก่อน
รอตะปอกตะปูอิหยังนี่แหละเนาะแนวสิย่อขึ้นแล้วสิตอกได้นะพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้พ่อจ้อยเพิ่นก็ยังบ่มีตะปอกตะปูอิหยัง รอก่อน เตรียมไม้เตรียมตอกอิหยังเบิ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ย ไม้ตัวใดมันใช้ได้บ่ได้แทกอิหยังเบิ่งก่อน พร้อมแล้วก็จังมีตะปูตอกขึ้นไปตอกเลย
เอาบ่ แค่ที่ชุกลงข้างล่างก็เอานี่แล้ว กล้องแล้ว
บ่ อึ๊บ นี่เรียบร้อย ตัวนี้ยังเลิกเติบได้เนาะพ่อจ้อยเนาะ
แน่นบ่ ชุกลงอยู่นะแผ่นเอามากล้องนี่ออกหลายคนชุกเอาดิ
ลงวะ มากะ
เอากล้องออกก่อนเดี๋ยวพัก
อึ๊บ สิลงแล้วสิลงแล้วสิลงแล้วพี่น้อง
ออกแม่มานะไล่มาเอาก่อน ไล่มาเอาก่อน ลงหันด้วยพอประทันได้นอนอยู่ฮะ
แตกบอสตัวนี้ ปล่อยเลยเนาะนี่
ฝนกับดินเฮเนาะ
แม่ตาแค่แค่อยู่ โอ้ยยังหนึ่งเลยนี่ ไป
แต่นี่ก็ ไม่ได้เป็นตื้นอันนี้ก็
อุ้ย
แต่นี่ก็ยังซ้ำกับเสาเทียงนะ
ใช่
นี่นะ
ซ้ำกันเสานั่นเอาดิ
ที่แบบ แกนมันอดีได้นี่
แกนอันนี้เห็นป่ะ
โดยโดยโดย แม่นแหละ
อ๋อเจอยกเลย
เพิ่นถาก
แห้งลี
เพิ่นถากเอาแต่แกนมัน
อึบหันมาทางนี้ต่อใส่แต่เช้าโอ้พอจ้อยมื้อเช้านี่ แต่เช้าพุ่นเลย ป๊าดตัว นี่แหละตึมตับตึมตับ ทางลุงเพิ่นก็เฮ็ดอะไรรอพี่น้องเอ้ยผู้ซอย ทางด้านน้องเคยขุดขุดเหมือนกัน ป๊าขุดจกก็ได้จนกระโปอันครบมือมื้อเช้านี่เพิ่นว่า มีเลิกลีแล้วพี่น้อง
มันสร้างมีเนาะเถียงเถียงไงเถียงกับ
ก็ หน้าอะไรเพิ่น
อยู่น้ำกกสาวบ่คมมื้อเช้า
โดยโดยเช้า
พี่น้อง
เออ
แหละ ถิ่มบ่ปากพี่น้องเอ้ยเนาะ
คมปุ๊
เอ๊ะสิลงแล้วนั่น ฟังเด้อ อึ๊บอยู่
เอาเอาลง
ไปลงเนาะ อึ๊บ
นี่ช่วย นี่แหละ
ลอย ไปไงตัวนี้ ฮะ ไปนี่เนาะ
หลัง
ไป
อึ๊บเนาะ
ไป
เออ
ถอดออกก็ได้แจ๊บกัน ถอดออกรถ ได้อยู่
อึ๊บ
ได้ปะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ
เอ
อ
อต่อ พอต่อยบ่เมื่อยดอก เราได้กำลังใจ
ตัวนี้บาทนี่
เพิ่น
ตัวนี้
กำลังใจ
เก็บตัวนี้ลง เคลียร์พวกนี้
โอ้ตัวนี้บาทนี่
เคลียร์พวกนี้
ชัด
ระวังเด้อ ไม่ไร
ออกเด้อทางหน้าควันเด้อ
ขี้ฝุ่นเนาะ
อ่ามันเป็นขี้ฝุ่นนะ เพิ่งเอากล้องเข้าห่มก่อน เพราะว่า นั่นพี่น้อง เท่าแล้ว
พอจอยจุดระเบิดแล้วดูบ่ได้ทางนั้น
เปิดเด้อควันกุ้มพี่น้องเลย เปิด
เห็นแล้ว แป้นนี่ถือว่าแป้นใหญ่เลยเนาะ
โดยโดย
อ๋อแป้นเผาโบราณ
ข้าวบอกง่ายว่า
ต่างเอาเนาะ
ข้าวเดือยมือตะกี้ได้นี่
เอา ด้วยมือเลย
เนาะ เดือยมือรุ่นตะกี้ผู้
ไม่ยังอ่ะ
ไม่
เปิดเพิ่น
เจ้าว่าเจ้าว่าไม่แค้นไม่หยังพุ่นนะตะกี้
ผมไม่เนาะ
ฮะ
ไม่กุ้งมันยังเลย
บ่
เลย
ว่าข้าวตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักแท้ๆได้ไม่แค้นนี่
แทนเอาไม่แน่ดีได้อเพิ่นเฮ็ดตะกี้เนาะ
โอ้ยปอ โอ้
โอ้ครบน้ำบ่ทันงานคน
โอ้ เออ
จุดระเบิด
ควันกุ้มพี่น้องเอ้ย
ก่อนปุ๊บได้ทางนี้ อ๋อไม่ตอกแล้วกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้
มา หลายอยู่
ลายอยู่เป็นไม้เก่านี่ละ
เฮ็ดใจ
ตัวเดือปวกกิน
เออ
จะกินได้จักปีละเราก็ได้ เนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะได้เฮ็ดไฟเราก็
มั่งนี่ไวกว่าเฮ็ดมั่งเนาะ
โอ้ ไวกว่าเฮ็ดได้
มั่งนี่ไวกว่าเฮ็ดคำเฮ็ดนี่ช้าได้คำเฮ็ด คำมั่งนี่ว่าแต่มั่งนี่มันมันบ่ได้เลือกเหลี่ยมเลือกลายเด้เฮ็ดโลด
เอา เอาก็สิมากเป็นอยู่ ใส่เฮ็ดนี่เฮ็ดบ่เป็นได้เฮา
อืม อืม
พี่น้องป๊อดตก ครับเอา ตอนไงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ลงทอนไว้
แต่ก็คุ้ม มันตุกปุ๊บ
อ๋อจนหมอกกันตอนทางน่ะ
บอกเลยหอดเทือนพุ่นละควัน
เพื่อนนี่แหละ
อ๋อแต่
พี่น้องเพิ่นซอยกัน
เป็นจ้างป้าง
ซอยกัน
ต้นมังกำไยต้นนี่เป็นอยู่บ่ยามน่ะ
บ่ไม่บ่
บ่มังกำไยนี่
บ่เป็นเขาก็ดอกปีนี้แหละ
เออเป็นหลอกก็ยังบ่ลกซ้ำเนาะ
โดย
แต่มะขามยังดกเลยขนาดเพิ่นเอาเป็นซอง ซองกระสอบแล้วก็ยังดกมะขามนี่ คันว่าเอาไปซองกระสอบเลย ยังไล่ฮอดซองกระสอบพุ่นมาจักเนาะ ดกก็ดีตัวหมากมันน้อยซื่อเนาะ เออ มันหมากมันน้อยซื่อก็หมากใหญ่นี่ เฮ้ยชิมหอยเว้าได้นี่
ถามนะบ่
แม่น
โอ้ยลบเด้อหมากน้อยคุณน่ะเป็น
ลกลก ตัวนี้มะขามยังขามชมบ่ตัวนี้
ปีกอยู่ ครับ
ปุ๊บ เปื่อยตัวนี้เนาะ
โอ้ย
ตัวนี้หลอกมันมันมันเปื่อยนี่ไม่ยังตัวนี้
พวกกินเนาะ
บ่ต่างกันไม่กรุงมาจากตัวนี้
แม่นบ่
กุ้ง ใช้ไม่กุ้งเลย
นี่
ออกไปบ่เวียงชัย
มันคือเปื่อยแบบนี้ใช่
มันโดนนี่
โดนแล้ว
มันหลายปีแล้ว
เห็นแล้วไม่หั่งเลย
ไม่หังเนาะ
โดยโดย
มันจะเป็นกองป้องแป้งมันบ่ชาติมัน มันบ่เนื้อปานใดนะ
แม่น
ทนๆแท้ๆนี่แม่นไม่จิกก็ไม่แดงเนาะ
อันนี้นี่ช่วงขี้เลิกตัวนี้
เนื้อไหม
แน่งตึง
เอ็ดลงอีกแล้ว อันเดียวพอจ่อยเฮ็ดโหดเลย
อืม อ่าคำเป็นไม้แบบนั้นนะคำเป็นไม้ประเภทนั้นนะ เฮาเฮาฝังเฮาฝังดินมันก็สินั่นโนดมันสิเปื่อยโลด คำไม้ประเภทไม้หังไม้หยัง
ไม่แนว เนื้ออ่อนเนาะ
มัน มันบ่คือกัน
โดย
มันมันถือความชุ่มว่าง่ายซะแบบ
อืม
ปวกบ่กินมันก็ เปื่อยเขารถ
อืม เอาเอาพี่น้องเนาะคลิปนี้เรายังก็จะจบไว้ก่อนพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนฮักแพงทั้ง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะทุกๆคลิปอ่าเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาสองคนกับพ่อเพชรน้อยพี่น้องเนาะ จังใดก็เบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจแน่เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง